นั่นน่ะดู
ไอ้รถไฟสีอะไรอ่ะ
ขบวนรถ โดยพิเศษดีเซลรางน้ำปรับอากาศขบวนที่เจ็ดนะครับ
ไปนี้หรือเปล่า
วันนี้ล่าช้ามาสี่สิบ
ไปนั่งเลยนั่งประจำที่เลยประจำที่เลยเร็ว
มา
เดี๋ยวคุณลุงจะมาแล้ว
สี่สิบกว่านาทีนะครับ
จะว่าอะไรอ่ะ
เออ
จะว่า อ่ะ
มาแป
ฉัน ใส่ใส่ด้วยล่ะ
๊บ ครับ
สีแดงอ่ะ ไอ้สีแดงแข็งอ่ะ
ขบวนเจ็ดวันนี้ดันเข้าลำปางนะครับไม่ได้หลีกที่วัดเท่านะเพราะว่า
ไอ้สีแดงอ่ะ
อันตรายเกินไปนะครับ
ไอ้สีแดงอ่ะ
สถานีวัดเท่าเป็น
น้าตูนอ่ะ
สีแดงยังไม่มา
แจกคนเดียวด้วยนะ
สีแดงมา
อืมสองคันเลยเนี่ยวันนี้มีสองคันเลย
ว่าเลย
นาน นาน โอเคโอเคโอเค ไอ้คันนี้หรือเปล่าหรือว่าคันส้ม โอ้ยรถบัสมันไปนี้เนี่ย
พอโอ๊ต
ไปนี้
พอโอ๊ต
ขบวนเจ็ดศูนย์หกนะครับ
โอ๊ตเป็น
ช้า
พอโอ๊ตอยากขับรถไฟนี้
สี่สิบนาที
วันนี้นะ
ขบวนเจ็ดจะลีกห้าสองที่นครลำปางนะครับเดี๋ยวนครลำ
ไป อะไรคะ
แดง
ห้าสองจะมา
เต็มมันต้องเป็นหนึ่งร้อยไม่ใช่เหรอ
ไม่สีแดงไปช่วย
ยังไม่เต็มใกล้จะเต็ม เห็นไหมเห็นเลขไหม
ชอบมา
ถ้าเต็มมันต้องเป็นเลขอะไร
มาคันนี้เลยอ่ะ
มีเลขอะไรบ้างถ้าเต็มอ่ะไม่ขี้โมกเป็นหูดังล้างหน้ากากเลยนี่
สีแดง สีแดงก็มันหมด
บนห้าสองได้ ออกนครลำปางมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำขบวนผ่าน หนองมะเท่านะครับ เดี๋ยวจะมีหกสี่หนึ่งครับหกสี่หนึ่งตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับน่าจะ แถวแถวแม่จางแม่เมานะครับ ประมาณครับหกสี่หนึ่งก็หลีกที่ แม่ทะบ้างนะศาลาผาลาดแม่เมาะนะครับแล้วแต่วันนะ ถ้าวันไหนหกสี่หนึ่งวิ่งดีก็อาจจะตามหลังเจ็ดนะครับเข้าลำปาง
แล้วต้องเข้าตรงนี้ไป
โอเค
แล้วเปิดให้มีสาระ
สีขาวไม่ได้เดี๋ยวเขาตกใจ เขาเปิดสีเขียว น่ามีหมูเขียวกันนะ สีเขียวแล้วมาหกโอ้ตายเลย มีหมึกเลยแน่ ก็หนาวเลย
ว่าจะขับรถมาเย็นเต็มกันมาอุ่นพระบาท ไอ้ข้าไอ้ครับ พวกตาขายกี่เจ้า
ไม่ถึงมาสองคันล่ะ มาสองคันเลย
สองสองศูนย์ช้าสิบนะครับ
อาบน้ำนอนพรุ่งนี้โรงเรียน อ่าพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนครับ
นั่นคือถึงไม่หยุด
หยุดทำไมวันจันทร์ไม่หยุดนะครับ
ระวังด้วยครับ หัวเท้าครับห้าสองเท้าสองศูนย์ช้าหนึ่งศูนย์ครับ เอ๊ะต่อต่อ
วันเสาร์
ดูเลยครับพี่พันห้า ดีพันเจ็ด ผมไม่เลย ถ่ายรูปฟันหนึ่ง